ขันน็อตฝืดๆแน่นๆที่มีสนิม หัวเขาก็ไม่รูด ขันน็อตยิงเข้าเนื้อไม้ เขาสามารถขันได้จมดอกขนาดนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดไขควงสี่แฉกที่มาพร้อมด้ามแบบนี้นะทุกคน ผมเอาไป test นะ ขันน็อตตัวใหญ่ๆ สนิมแน่นๆนะ หัวของเขาตรงนี้มันจะไม่รูดไม่บิ่นไม่เบี้ยว คือเราสามารถที่จะเอาไปใช้งานหนักได้เลย ท้ายตรงนี้มันจะเป็นแบบหกเหลี่ยม เราก็แค่ปลดขึ้นไปแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไป เฮ้ยเขาจะเป็นหัวล็อก auto ให้เรานะ ไม่หลุดเลยนะ ใส่กับพวกไขควงกระแทกได้เห็นไหมแล้วเขาก็จะล็อกให้เราแบบนี้ เนี่ยผมชอบตรงที่มันเอาไปใช้งานหนักได้ แล้วมันก็หลากหลาย เอามาขันพวกงานอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้นะ เนี่ยน็อตตัวมันจะเล็กใช่ไหมคือมันจะมีแรงดูดหัวน็อตเลยนะพอขันออกมาแล้วเขาก็มีแม่เหล็กมาให้ ดูดติดแบบนี้เลย ตรงนี้ก็ให้ก้านยาวเนี่ยมาถึง สิบ เซน ทีนี้มันก็ขันง่ายไง ค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานของผมมากเลยนะ ก็เลยเอามาแนะนำบอกต่อกัน คือสาย DIY อย่างเราเนี่ยใช้แล้วก็ไม่ต้องกลัวหาย เขามีซองให้เรา แถมยังมีกระดุมป๊อกแป๊กตรงนี้นะ เอาไปพกติดเอวเหน็บเข็มขัดก็ได้ อันเนี้ยงานคุณภาพดี คุณกดไปดูราคาโปรโมชั่นที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยครับ